สวัสดีครับผม วันนี้เรามารีวิวเกี่ยวกับเซต เอ็ม ดี จี กันดีกว่าครับ หรือเซต Metal Grey Black ที่จะเข้าในอนาคตของเซิร์ฟไทย ซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด สาม เซตแล้วครบเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราจะมารีวิวเซตแรกเลยนะครับผมก็คือเซต Heart of Love เอฟเฟกของเซต Heart of Love นะครับ คือเราใส่ สี่ ชิ้น จะบวกให้ให้ถาวรเลยเมื่อเวลาเราใส่เซตก็คือสกิลดาเมจเพิ่มให้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Max H P เพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย แล้วก็ลดดาเมจสกิลที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วเมื่อเราใส่ครบทั้ง หก ชิ้น เวลาเราใช้สกิลนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเป็นเวลา สิบ วิ สกิลดาเมจของเราจะบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ hit rate บวกอีก พัน แล้วก็ reduce damage ทั้งหมดที่ได้รับทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม เอาง่ายถ้าเซตสี่บวกเซตหกด้วยสกิลดาเมจของเราจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม จะเป็นอะไรที่เวอร์มาก แล้วก็แรงมากด้วยครับ แล้วก็เวลาเราติดเซตสี่กับเซตหกใช่ไหมครับ เราจะลดดาเมจที่รับอะถ้าจากสกิลบอสอะเผลอๆลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ จะเป็นอะไรที่ ลดภาระของเราในการแบบเราไม่ต้องกดยาตลอดอะไรตลอดเงี้ยครับ จะเป็นอะไรที่สบายมาก ส่วน option แต่ละส่วนนะครับ ทั้ง สาม เซตจะเหมือนกันเลย ตรงที่ว่า บวกหนึ่งถึงบวกสี่ จะเป็นออฟออฟค่าแรกครับผม จะเป็นออฟ critical ส่วนบวกห้าขึ้นไปจะเป็นออฟที่ สอง ขึ้นมา จะเป็นออฟ cri damage อันนี้ส่วนหัวนะครับ ส่วนบวก สิบ ขึ้นไปจะเป็นออฟ critical มาอีกอันหนึ่งก็คือจะมี critical cri dam แล้วก็ critical ครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนกระเป๋านะครับผม เป็น บวกหนึ่งถึงบวกสี่จะเป็น hit rate ครับ บวกห้าขึ้นไปจะเพิ่ม เอ ที เข้ามา บวกสิบขึ้นไปจะเป็น hit rate เพิ่มเข้ามาครับผม ส่วนเสื้อ บวกหนึ่งถึงบวกสี่เป็น max H P ส่วนบวกห้าขึ้นไปเป็น defense ครับ บวกสิบขึ้นไปเป็น max H P เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ส่วนกางเกงเป็นเอ่อบวกหนึ่งถึงบวกสี่เป็น ดี เอส บวกห้าขึ้นไปเป็น skill damage แล้วก็บวกสี่ขึ้นไปเป็น ดี เอส เหมือนกันครับผม ถุงมือจะแตกต่างที่ว่า AT บวกหนึ่งถึงบวกสี่ แล้วก็ บวกห้าขึ้นไปจะเป็น Attack Speed ครับผม แต่ Attack Speed จะบวกก็ต่อเมื่อบวกห้าบวกสิบแล้วก็บวกสิบห้าครับ จะเป็น option เดียวที่เราบวกหกบวกเจ็ดบวกแปด Attack Speed จะไม่เพิ่ม แล้วบวกสิบขึ้นไปจะเป็น Attack อันที่สามมาครับ ส่วนรองเท้า ค่าแรกมาเขาจะให้มาเป็น Attack Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างที่ไม่บวกให้ครับ จะเป็น Attack Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพียวๆเลย แต่บวกห้าขึ้นมาจะเป็น Friendship ขึ้นมาให้ครับผม ถ้าบวกสิบ อันสุดท้ายจะเป็น EXP หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ซึ่ง สำหรับคนที่อยากเวลนะครับ ผมนะให้ไปตีบวก ที่เป็นเซต T.K. ดีกว่าครับ ที่ผมใช้อยู่ มันเป็นเซตที่ the best ที่สุดสำหรับในการใช้เวลแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบเลยครับว่าเซตสี่ทำงานยังไงเซต Heart of Love ครับ นี่ครับ เวลาใช้ skill มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด ก็คือตอนนี้ติดแล้วเรียบร้อย skill damage ของเราบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hit rate บวก หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนอันนี้ครับ เป็นเซตสี่ที่เราติดถาวรอยู่แล้ว บวก skill ให้เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้ว max HP ให้ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ลด damage skill ครับผม โอเค เรามาลองรับ damage บอสดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมเปิด Battle Damage ให้ครับ ใช้ skill ซะดีเนี่ยหนุ่ม โอเค อันนี้เซตหกติดอยู่นะครับ โดน damage แบบเบาแบบเบามาก อันนี้แบบเซตหกหมดแล้ว อันนี้คือเซตหกติดโดน หกพันเจ็ดร้อย ครับ ส่วนเซตหกไม่ติดจะโดนที่หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คือแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานคือลดเราช่วยเราไปได้เยอะเลย ถ้าซับใดดันอนาคตที่แบบโดน damage เป็นแสนเป็น สองแสนสามแสนเงี้ย ลดแบบลดหลายหมื่นหลายเกือบเผลอๆเกือบลดเป็นแสนเลยครับ โอเค ก่อนที่บอสมันจะเหิมเกินกันไปเราขอถอยนิดนึง แล้วก็ผมจะรีวิวต่อเลยนะครับ ผมจะเป็นรีวิวเซต Davis ให้เลยโจมตีปกติมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติด สิบ วินะครับ critical จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน crit damage จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit rate บวก หนึ่งพัน ครับผม ส่วนเซตหกเมื่อเราโดนโจมตีมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแสดงผลเป็นเวลา สิบ วิ ก็คือ Attack Speed ของเราบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Damage บวก สามสิบ และ เอ ที บวก สองพัน ครับผม ส่วนคาลิบาของเซตหกอ่ะ เมื่อโดนโจมตี ถ้าเรา dodge หรือหลบหลีกเซตเอ่อผลของเซตหกจะไม่ทำงานครับ ต้องเป็นการโดนตีเข้าเลือดของเราเลย จะเป็นการตีบล็อกหรือการ เป็นการที่โดนแบบโดนแล้วไม่ติดบล็อกก็ได้ ถึงจะเป็นนับครับ ถ้าเป็นการ dodge จะไม่นับทันที อ่ะเดี๋ยวผมให้บอสตีก็ได้ครับ เนี่ยฮะ มันจะไม่ติดเซต คือในเมื่อยิ่งในอนาคตเราเวลสูงขึ้น มอนหลังๆมันจะตีเราไม่โดนครับ เซตนี้จะเป็นเซตที่ไร้ค่าทันทีเมื่อเมื่อใส่แค่เซตเมื่อใส่หกชิ้น ส่วน ถ้าใส่แค่สี่ชิ้นครับ จะเป็นแบบดีมากเลยตรงที่ว่า ติดติดติดง่ายครับ เพิ่ม cri rate มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cri damage มา ยี่สิบ แล้วก็ crit rate หนึ่งพัน ครับผม ส่วนใหญ่เขามาแค่ใส่แค่สี่ชิ้นครับ เอาไว้นั่งไล่ทำ quest กันปกติ เซต the best ที่สุดสำหรับในการเก็บเลเวล เป็นเซตที่ไว้ใช้สำหรับฟาร์มเลเวลได้ไวที่สุดแล้วครับ ก็คือเซต T K นั่นเอง Light Light of Hope คาริบายของเซตสี่นะครับ คือ passive ให้เลย บวก E P ให้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วเลือด สามพัน แล้วก็ hit rate ให้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผม ส่วนเซตหก เมื่อเวลาเราฆ่ามอนมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ activate เป็นเวลา สิบ วิ จะบวก E P ให้อีก สองพัน ครับผม แล้วก็ skill damage ให้ เจ็ดสิบ แล้ว เอ ที อีก สามพัน ถ้าเซตสี่กับเซตหกติดพร้อมกัน เราจะได้ E P ที่ได้รับ สามพันเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้เราใส่อยู่จะ activate ให้เราแน่นอนคือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไว้ใช้รับในการเวลในการฟาร์มครับ แล้วก็ combo การที่ตีบวกรองเท้าบวกสิบ เราจะได้ option ที่สามขึ้นมาเป็น E P หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ทำให้คูณทั้งหมดที่ได้จากเซตนี้เป็น สี่พันเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ถ้าติดพร้อมกันหมดจะเป็นอะไรที่เวลไวมาก ส่วนต่อมาครับ ว่าเราควรจะ craft ส่วนไหนก่อนดี แบบตัดสินใจไม่ถูกเลยอย่างนี้ ถ้าเราได้ชิ้นส่วนมาในการ craft แล้ว เดี๋ยวผมพาไปหน้า craft ให้ครับ ว่าต้องใช้กี่เศษในการ craft การ craft คือมาคุยที่พาตามอนตรงนี้ได้เลยครับ ส่วน dungeon คืออยู่ตรงที่วีมอน dungeon จะชื่อดิจิมอนไคเซอร์ เราต้องการเศษ Evil Energy ยี่สิบห้า เศษมาการ craft มาในการ craft ครับผม นี่ครับ มาต้องการ ยี่สิบห้า เศษกับเงิน สิบ ทีในการ craft แต่ละส่วน ซึ่งผมแนะนำเลยว่าถ้าจะ craft สำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่ต้องการแบบจะลงดันแล้วก็ craft มา ผมแนะนำให้ craft หมวก กระเป๋า กางเกง และถุงมือ สี่ชิ้นนี้ก่อนครับ ส่วนตรงที่ว่าจะเลือกชิ้นไหนเป็นชิ้นแรก ต้องการแบบต้องดูความต้องการของแต่ละคนครับว่าถ้าเราขาดฮิตเรา craft กระเป๋ามาก่อน กระเป๋าจะเป็นอะไรที่บวกฮิตให้เราห้าร้อยเลยตอนเวลหนึ่ง ส่วนถ้าเราขาดคีส่วนหมวกจะบวกคีให้เราเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกางเกง กางเกงนี่ต้องตีบวกห้าขึ้นไปครับ ถึงจะมี skill damage ขึ้นมา ซึ่งแนะนำว่าอย่าพึ่งเลย เอาส่วนกระเป๋ากับส่วนหมวกก่อน ส่วนถุงมือ ถุงมือจะบวก เอ ที มาห้าร้อย แล้วจะมี Attack Speed ขึ้นมาตอนบวกสิบครับ ก็ครับกระเป๋า หมวกกับกระเป๋าแล้วแต่แล้วแต่คนว่าขาดอะไร แล้วก็ไปกางเกงกับถุงมือเพื่อให้แบบเราครบเซตสี่ เพื่อให้แบบเราเอา passive ตรงนี้ครับ passive ตรงที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ skill damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ max H P เพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย แล้วก็ลด damage skill ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วน dungeon dungeon ดิจิมอนไคเซอร์ ผมเคยลงคลิปไว้แล้ว สามารถไปดูคลิปกันได้นะครับ